6:05 อย่าเปลี่ยนช่องนะคุณผู้ชมอะแต่ว่าถ้าคนเป็นตำรวจอาจจะเปลี่ยนช่องก็ได้อาจจะไม่อยากดูเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
top form เหลือเกินครับ
โอ้โฮ
เหตุการณ์อมของหลวงหรือว่าลักของหลวงเนี่ยปืนเป็นร้อยกว่ากระบอก
เฮ้ย
ที่ดาบตำรวจ ของที่นนทบุรีเนี่ยสภ.ปากเกร็ดลักไปเอาไปขายเอาไปจำนำบ้าง
โอ้โฮ
ล่าสุดอันนี้ถึงขนาดผู้กำกับโดนเด้งเลยนะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
ค่ะ
Fujifilm Business Innovation ประเทศไทย จับมือฟูจิฟิล์มประเทศไทย ร่วมจัดแสดงสินค้าในงาน PacPrint International 2022 ระหว่างวันที่ 19-22 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา ตอกย้ำการเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการพิมพ์ของเมืองไทย
ไฮไลท์สำคัญและจุดเด่นเนี่ยเรามีเครื่องพิมพ์ 6 สีนะครับซึ่งพิมพ์ได้ในครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเรามีเครื่องพิมพ์ inkjet ที่เร็วที่สุดเรามีตัวอย่างงานมาโชว์ในนี้ครับ
เราเป็นหนึ่งในผู้นำการพิมพ์นะครับ เราจะเตรียม Solution Provider ให้กับลูกค้าเรา เป็น Business Partner ให้กับลูกค้าเราครับ